วัสดีครับ บ่าวดินสวัสดีแม่แม่ เอฟ ซี ตลอดจนพ่อพี่น้องทุกๆหม่องบ่อนเด้อครับ ทักทายพี่น้องของเสาร์วันที่ยี่สิบสามมิถุนายนครับ ฝนตกพี่น้องครับก็เลยได้สวัสดีพ่อแม่พี่น้องอยู่ในกอหน่อไม้นี่แหละครับ หากหากไผ่ เมืองพี่น้องนอนี่ แบบงามเลยครับ อ่อนๆ มาดินกับบ่ได้นอนครับหัว ออกลูกเมื่อคืนนี่ได้ตบผูครับ ได้บักเถิก พาดครับ นอบักใหญ่เลยครับ หากไผ่ หลายหลายแม่ครับ แต่ว่านอนนี่มันก็เกิดอยู่ไกลกว่าบ่าวดินกันยัง บ่มั่นใจว่าสินอนไงบ่ครับ สิเบิ่งก่อนครับ ว้า นองามอยู่พี่น้องครับ นางดินนางดิน มาแล้ว ต่อมัน ต่ออยู่นี่ อืม นอหมกอยู่พี่น้องเออ โอ้ยมันแดงสวมก่อย
ระวังเด้อ บีใส่ตาได้นั่น
นี่ครับ
งา งาต่อตาจัน เปียกซะ
เอาลืมเห็น นี่นอนนึงจะไปใส่เนาะ ครับพี่น้องครับ ครับนอนนึงครับ นี่ ฝนตะปายพี่น้องครับ โอ้ยงามอยู่ครับแม่แม่ เอฟ ซี ครับ นี่ ปาด นอนมุกๆเลยครับแม่ เอฟ ซี ตื่นหรอบ่นอฝนตกบ่นอครับ บ้านบ่าวดินฝนตกครับเมื่อคืนนี่ ครับ ฮะ นี่กระมกดีคือกันครับ พี่น้อง ครับ เพียงข้อเดียวนะ ว้าว หมกหมกเลยครับ พี่น้องยุงก้อยบาวดินเหรอครับ ยุงกำลังก้อยเรา เรากำลังก้อยยุง <laughs> อุ้ย ครับ เตาหมกหมกเลยครับพี่น้องครับ ขอบคุณกำลังใจจากแม่ๆเด้อครับพี่น้องทุกๆหมองบอนครับ พี่น้อง มึงพี่น้อง เพิ่งโผล่มาเศร้านี่พี่น้องครับโอ้ย นอบักใหญ่เลยครับพี่น้องผม เกิดห้างกอครับโอ้ยสอง สองเคลียร์ได้ออกสองนอพี่น้องครับ นาน สวยๆเลยครับ นี่ครับ นี่ เอฟ ซี ครับ นอแบบสวยเลยครับ นั่น หนองามๆเลยครับ มืดครึมพี่น้องอาจจะครึมๆในเด้อครับ กล้องอาจบ่ชัดปานใดครับ อาจมืดครึม ว่าจึงขอโทษหลายๆเด้อครับเพราะฝนมัน ฝนตกครับพี่น้องแล้วก็ เป็นพายุเขาครับ สวยงามครับ ถมไปครับครับ นั่นอีกสองหนอครับพี่น้องผม ครับ เห็นตะปาย พี่น้องครับ มาดินสิกวดเบิ่งก่อน บางเทีก็ขุดง่ายบางเทีก็ขุด ยากครับเพราะว่าหากไผ่พี่น้อง อะดังขวกขวกนี่คือหากไผ่เด้อครับ อ๋อหน่อไม้มันไปทางพุ่น พี่น้องครับ พี่หน่อไม้เป็นมาตั้งสี่พี่น้อง ปืด อะปูดอะปีดอะปาด มึงแม่ เอฟ ซี ครับพูดนะ เฮ้ย โอ้ยใหญ่แห้งครับ อ๋อครับ ดึงรอนี่ครับ ขาวๆเลยครับ เห็นแต่ปลายโพนะครับ โอ้ยขางาใหม่ อ่อนเลยครับ ข้าหากไผ่ครับ พี่ปาด นอนนี่จะบ่เห็น โจ หากไผ่กันหลายหลาย เป็นดินท่ามพี่น้องดินท่ามนี่หากหากไผ่จะหลายครับ ถ้าดินทรายมันก็ขวดง่ายพี่น้องผม แต่ว่านอเพิ่นงามแห้งนะครับ นอบ่หน่อยเด้ครับเนี่ย สวยๆเลยพี่น้องครับ คุณนะ สดๆเลยครับ ครับผม นอนนี่พี่น้อง โอ้ยน้ำเสียบดากบ้าวดินโอ้ย โอ้ย มาถือฉีดยาแต่เสาแถวบ้าน <coughs> นอนกับบไดนอนครับพากันเบิ้งว่ะ โอ้ย เอาโจ โอ้นะกลัวสิงัดออกจากหากไผ่ใดครับ หากไผ่เนี่ยมัน ปาด มันสวยไปตั้งสันตัวนั้น คุณนะ เต้า หน่อต้มครับ ต้มแซ่บแซ่บพี่น้องนอลักษณะนี้ครับ ระวังพี่น้อง ปาด อ่อนๆเลยครับ มืดมืดครับ อยู่ในถ้ำพญาธรพี่พี่น้อง นี่ พูดนะ หมกหมกเลยครับ ครับ ครับผม ทำหน่อไม้ส้มแซ่บๆครับ หวานปีๆก็ได้ครับหน่อไม้ส้ม หวานปีๆ
ไหนหาเฮ็ดบ่ นั่นไม่กันนะครับ บ่ โอ้ไม่ก็มีดอกนองไหนมันจะตุ่มมัน ก็ดูดีอยู่ พัดเอา ฮะ โอ้ไปหามาส่งไหนคือ นี่นี่ผมผมกับยางต้องกลนมาน้ำรถมานี่ดิ ห่วย
นะครับ นอนพี่น้อง ใบไผ่ปิดใบอยู่ครับ ปาด นางดินเลยครับ นอนดังดินหน่อยพี่น้อง แม่ เอฟ ซี ครับ มาหนอใหญ่แต่พี่น้องพูดนะ ครับ พี่น้อง นั่งดิน <coughs> นอดินซับอ่อนอยู่จ้าครับ นะครับ ครับ เออ
ฝุ่นนอนเลยนอนเลย
อ่าพี่น้อง โอเคครับ โอ้ยฝนก็ลิ่นนะนี่ มืดก็มืดแม่ๆครับ มืดเหลืองอุยหวยครับ พากัน หา พากันหาทางออก ครับ ครับผม ครับ เอาข้างดินพี่น้อง อ่อนๆครับ ครับ โอ้ยน้ำขวดหนาบ้าวดินครับ เสียโสมเลยพี่น้องเสียโสม ว้าว มันใหญ่อยู่ด้วยนะ โอ้ย มาหกแท้พี่น้อง เอา นี่ดิ
อืม ให้เขาตา
น้ำ น้ำปักบาวดินพี่น้องเอ้ยปักหนา บาวดินก็เลยเสียโสม โสมเสีย น้ำไผ่ขวดหนาไล่อำอ่าง โอ้ยไป นอน คมคักอีหลีพี่น้อง โอ้ นางดินสวยๆเลยครับ ไปนะ โอ้ย ครับ มาหกทีละพี่น้องเออ หกเหียเตียลั่งครับ โอ้นอเผานอใหญ่ๆเลยครับแม่ เอฟ ซี ครับคุณอา ครับผมบาดินกับกำลังยางกลับไปหารถครับอีกประมาณกิโลกว่าๆครับ ฝนกระลิ่นครับแม่ๆครับ โอ้ยหญ้าแฝกนะครับ แต่มีอ่าแม่แม่พีพีเอฟซีมันถามมาว่าหญ้าแฝกให้งัวให้ควายกินได้บ่กินได้ครับถ้าเพิ่นอ่อนๆขึ้นใหม่ๆครับ นี่คือหญ้าคาขึ้นใหม่ๆนี่ก็กินได้ครับพี่น้องผม ตอนไฟใหม่ต่อเพิ่นนะครับเพิ่นก็จะขึ้นงอกใหม่ๆอันนั้นก็คือกินได้ครับ ฝนรินนะครับตอนนี้ ฝนอำเภอเมืองตกมื้อนี้เพิ่นมาร้อยเปอร์เซ็นต์เพิ่นว่าครับ ตกหมดมือหมดเบนเลย มาดินก็เสียโสมครับเมื่อกี้นี่ ก็ไผ่ดีดแก้มห้อยบาทเง่า สองข้อมือผมครับ ก็เลยเสียโสม หาหมอมาศัลยกรรมครับบ่มีเงินไปหาหมอมาศัลยกรรมดอก ขอบคุณแม่แม่ เอฟ ซี เด้อครับที่มาย่างเป็นหมู่บ่าวดินครับ ส้มดงส้มปลาปลาจิกปลากุงบ้านเฮาครับ โอ้ยมดแดงก็ได้ มากับมากัดหน่อยตาคนนี่เนาะ แลนมาแต่ใส่มือนี่มากัดในตาข่อย
มันเล่งมาแล้ว
ฮะ
มันเล่งมาแล้ว
มดแดงน่ะ
มันเล่งได้ ครับ
มาแล้วครับแห้งขึ้นกว่าเก่าเลยพี่น้องฝนมาแล้ว ฝนตก นกกระจอกเข้ารัง
เปียกว่าล่ะ
บ่าวโจครับ เปียกเอเล่ผลงานการหาหน่อไม้ของบ่าวดินเสาร์วันที่ยี่สิบสามครับ ยี่สิบสามมิถุนายนครับ แม่แม่ เอฟ ซี ครับฝนตกครับฝนภาคกระแลนออกจากป่ามากกับสิบ่ทันครับ หลงป่ากับปะนัน หมูแดงกับกัดตาบ่าวดินไม่กับขูดนาครับ ไอ้คลิปนี้บ่าวดินกะเอาไว้ซ้ำนี้ซะก่อนเด้อครับฝนตกมาแล้วครับให้พี่น้องอยู่ดีมีแห้งเราด้วยสุขภาพแข็งแรงครับสวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บ